ที่นี่ขัง
เรานับถือกันนะครับที่นี่ครับ
ไหว้ให้หมดมีเยอะแยะเหลือเกิน ทั้งหมด เราสร้างไว้ตั้งแต่สมัยโบราณนานไทยมั้ง
ทุกปีก็จะมีคนมาแก้บนถอนบนอะไรที่กันบ่อยนะครับ
เป็นไหว้
เป็นที่นับถือของผู้คนแถวนี้
แก้บน แก้บน
และโรงเรียนเราก็นับถือด้วย
แก้บนนี่บือบือแก้ล่างนี่ไม่ไหว
แบบสปายเป้วีซ่าเลยนะ เท่เหลือเกิน ย้อนแสงย้อนแสง
นี่เป็นแค่สนาม บาส นี่เป็นบาสสองฝั่ง บูสร้างเสร็จก็ประมาณ2 ปีแล้วสร้างเสร็จ เป็นสนามฟุตบอลจะเป็น
สังเกต
สังเกตที่ม้านั่ง ตรงโน้นครับตรงโน้น ไม่ใช่มีไว้นั่งไม่ใช่มีไว้นั่งไม่ใช่นั่ง ฟุตบอลเตะเข้า
อ๋อ สองฟากนะครับสังเกตนะครับจะมีสองฟากเลย เย็นๆเราก็จะมาเล่นกันที่นี่ บ่อยมาก นี่เราจะมาแค่ตอนม.ต้นนะครับ
สวนสุขภาพ
แถวนี้ม.ปลายเราจะไม่ค่อยเหยียบเข้ามาทุ่งหญ้าเวจีนะครับ
นะครับ เป็น คลองสักอย่างหนึ่งปัจจุบันน้ำเหือดแห้งหมดแล้ว ทับทางก็จะเป็นสัตว์น้ำนะครึ่งบกครึ่งน้ำ
เสือกเห็นเลย
เข้ามา สวนสุขภาพ เมื่อก่อนหรูครับตอนนี้ดูสภาพมาเองแล้วกัน
รั่วครับเดี๋ยวนี้
อย่างนี้ว่านะ เหลือเกิน สุขภาพโทรมๆถ้าเล่นอย่างนี้ทุกวัน จะถ่ายทำไม ทั้งหมดนี่คือบ่อปลาโรงเรียนนั้น บ่อปลาสังเกตไหมเดี๋ยวเข้าไปดูเองเดี๋ยวเข้าไปดูเอง
ได้ครับ ไปดีกว่า
โอ้ลูกปลา งอมมาก่อนนะในเกษตรนะเลี้ยงปลานะ ต้อง ต้อมแจมต้อมแจมว่ายน้ำแข่งกัน
บ่อยไหม
เมื่อม.5 โอ้ว่ายน้ำกระจาย
มาสี่ด้วยมาสี่
ม.4 นี่ ก็
เลิกแล้ว
สองสนาม แล้วลูกเปตองอยู่นี่เยอะแยะเลย
ตอนนี้
ไม่รู้ใครแม่งทิ้งเอาไว้ พอเราไม่รู้ว่าใครชนะ โอ้ โอ้ ยอดโดนหวยแตกทีมชาติไม่มีทางที่จะติดหรอก ไปนี่ลงฝึกงานช่วงนี้เขากำลัง ซ่อมรถเข็นให้คนพิการ เข็น โลกญี่ปุ่น นกอาศัยอยู่เยอะแยะเลย
กูเห็น
มันจะสภาพเห็นเหมือนแบบมันโทรมมากเลยก็เพราะว่ามันสร้างมาหลายปีแล้ว อาจจะดูเก่าแต่ยังใช้งานอยู่ปัจจุบันมีของข้างในเก็บเยอะแยะ ตามมาของเรียนเรา แอบถ่ายอยู่ข้างใน ถ่ายอยู่ข้างใน
เสียงอะไรวะ
รู้สึกว่าใส่เกษตรครับเราใส่เพาะพันธุ์หมาส่งออก มีปลา มีผัก มีต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะหนังสือเอกสารเยอะแยะเพียบเลย ใครไม่เก็บบาสวะ สามารถ โอ้
สุดยอดสุดยอด อีกลูกอีกลูก
โอ
โห้ไม่เรื่อง
ไปว่ะ
ไม่เก็บบ้านไง
ไปเก็บมันอยู่นี่มันอยู่แล้ว อาคารอยู่นี่อาคารสาม อาคารสามแล้ว ก็เดินวนไปวนมานะย้อนกลับมาอาคารสาม อาคารสาม ก็อาคารสามนั่นเอง
เออ
มีหมด สังเกตดีๆมีสามชั้นถึงได้เรียกว่าอาคารสาม ถูกต้องปะ ไปดูข้างบนกันไหม ดูไหม
ปะ
ค่อยสร้างนะ แล้วเรา